สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้มีโอกาสได้มาบุรีรัมย์นะครับ ที่นี่สถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์ครับเพื่อนๆช่วงนี้เวลา6โมงนะครับ6โมงครึ่งนะครับ ก็เที่ยว จะเดินทางไปสุรินทร์ครับผมก็เลยมา ขึ้นรถที่นี่นะครับ วันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับเอกลินครับเอกลินครับเอกลินนะครับ วันนี้นะครับจะมี MooDeng นะครับน่ารักน่ารักนะครับ มาเป็นผู้บรรยายให้เราฟัง
บุรีรัมย์เป็นขบวนรถเร็วเลขที่ 141 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
สวัสดีทักทายทุกท่านครับวันนี้ MooDeng ก็มาด้วยมาดูตะก๋มขึ้นรถไฟเป็นอย่างไรบ้างวันนี้จะมาบรรยายให้ฟังจนจบเลยดวงไฟที่อยู่ไกลๆนั่นคือรถไฟกำลังมาจะมีเส้นประสีเหลืองนั่นก็คือห้ามยืนเลยเส้นนี้ไม่งั้นก็จะมีอันตรายจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเคร่งครัดด้วย ขอจอดสนิทถึงขึ้นได้ กำลังเดินหาที่นั่ง หาเจอละตู้ที่5ที่นั่งที่19เป็นที่นั่งเบาะเอนไม่ได้ เบาะสองแถวหันหน้าหากัน จะเป็น4หมายเลขที่นั่ง อย่างนี้ตาป๋องต้องชวนเพื่อนไปด้วยกัน4คนสิถึงจะสนุก รถไฟกำลังออกตัว รู้สึกว่าจะมีการโยกเยกด้วยนะเนี่ย เจ้าหน้าที่มานั่นแล้วสงสัยมาตรวจตั๋วเขาขอดูตั๋วทุกคนเลยที่ขึ้นมาใหม่ แต่คงไม่ต้องร้องเพลงชาติแล้ว ดูบรรยากาศข้างทางรถไฟ เป็นทุ่งนาเขียวขจี ให้ดูบรรยากาศบนรถไฟ ก็เป็นบรรยากาศแบบสบายๆไม่แน่นจนเกินไป โอ้ รถด่วนจริงๆด้วย หัวล้านกว่าเดิมอีกตะกง มีป้ายกำกับด้วยระวังสะพาน <laughs> ตาตกใจเขาก็บอกอยู่ให้ระวังสะพาน ถึงที่หมายแล้วครับเพื่อนๆ
ขอบคุณ MooDeng นะครับที่มาบรรยายให้เพื่อนๆฟัง
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย